ครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงตลาดผูกขาดกันนะครับ
ตลาดผูกขาด คือ ตลาดที่มีผู้ขายเพียงรายเดียว ทำให้ผู้ขายรายนั้นมีอำนาจควบคุมราคาและปริมาณสินค้าได้เต็มที่ เนื่องจากไม่มีการแข่งขันและผู้บริโภคไม่สามารถหาสินค้าทดแทนได้ง่ายโดยทั่วไป อุปสรรคในการแข่งขันเข้าสู่ตลาดสูง ทำให้ธุรกิจอื่นไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่การประปาของแม่สอดค่ะ
เราจะพาไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
ไปดูกันเลย
การประปาเป็นตลาดผูกขาดโดยธรรมชาติ เนื่องจากมีต้นทุนคงที่ที่สูงมากในการสร้างและบำรุงรักษาเครือข่ายท่อประปา ทำให้การมีผู้ให้บริการหลายรายซ้ำซ้อนกันไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ และก่อให้เกิดความไม่สะดวก สาเหตุที่การประปาเป็นตลาดผูกขาด 1. ข้อจำกัดด้านเงินทุน โครงสร้างพื้นฐาน และกฎระเบียบ ทำให้ยากสำหรับคู่แข่งรายใหม่จะเข้ามาแข่งขันได้ 2. การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับระบบประปาทั้งหมดต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล การสร้างเครือข่ายที่ซ้ำซ้อนเป็นเรื่องไม่คุ้มค่า 3. ต้นทุนเฉลี่ยในการผลิตจะลดลงเมื่อปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้น ทำให้บริษัทใหญ่ที่มีเครือข่ายอยู่แล้วมีต้นทุนที่ต่ำกว่าบริษัทใหม่ที่พยายามเข้ามาแข่งขัน
สินค้าและบริการ น้ำประปาเป็นบริการพื้นฐานที่ทุกครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการอาบ การซัก ทำอาหาร หรือใช้ในโรงเรียนหรือสถานที่ราชการ น้ำประปามีการควบคุมคุณภาพให้มีความสะอาดและปลอดภัยตามมาตรฐานของรัฐ อีกทั้งยังเป็นบริการที่มีเพียงหน่วยงานเดียวรับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ ทำให้การจัดการและควบคุมคุณภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ต่อมาคือเรื่องของราคา ราคาน้ำประปาถูกกำหนดโดยรัฐหรือองค์กรการปกครองที่ดูแล ซึ่งมักจะอิงกับต้นทุนการผลิต การบำรุงรักษา และการพัฒนาระบบท่อในระยะยาว ทำให้ราคามีความคงที่ ไม่ผันผวนมาก และเรียกเก็บในอัตราที่เท่าเทียมกัน ผู้บริโภคจึงสามารถวางแผนค่าใช้จ่ายได้อย่างง่าย และมั่นใจได้ว่าราคาไม่ถูกขึ้นแบบไม่มีเหตุผล เพราะมีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ช่องทางการขายและการเข้าถึง การเข้าถึงบริการน้ำประปานั้นง่ายและสะดวกมาก เพราะถูกส่งผ่านท่อประปาเข้าถึงในพื้นที่ที่อยู่อาศัยทุกครัวเรือน รวมถึงสถานที่สาธารณะต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล หรือสถานที่ราชการ ทำให้ประชาชนสามารถใช้น้ำได้อย่างทันที โดยไม่ต้องเดินทางไปซื้อหรือขนด้วยตนเอง ในบางพื้นที่ยังมีจุดจ่ายน้ำสาธารณะเพื่อรับรองผู้ที่ยังไม่มีท่อเข้าบ้านด้วย การโปรโมต แม้ว่าน้ำประปาจะเป็นบริการในลักษณะผูกขาด แต่ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน เช่น การรณรงค์ให้ประหยัดในช่วงหน้าแล้ง การแจ้งเตือนเรื่องคุณภาพน้ำ การบอกวิธีใช้น้ำอย่างปลอดภัย หรือการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดูแลระบบน้ำในพื้นที่ โดยอาศัยช่องทางอย่างโซเชียล เว็บไซต์ หรือป้ายประชาสัมพันธ์ในชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และตระหนักเรื่องการใช้น้ำมากขึ้น
นอกจากการประปา ยังมีการไฟฟ้าที่เป็นตลาดผูกขาดเหมือนกัน การไฟฟ้ามีลักษณะเป็นตลาดผูกขาดที่สำคัญ เนื่องจากมีผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเพียงรายเดียวคือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ กฟผ. ซึ่งเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุด และรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนมาจำหน่ายทั้งหมด โครงสร้างนี้สร้างการผูกขาดได้จากการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ระบบสายส่งไฟฟ้า และการเป็นผู้รับซื้อรายเดียวที่ทำสัญญาไฟฟ้าจากผู้ผลิตรายอื่นๆ ทำให้ผู้ผลิตเอกชนต้องขายไฟฟ้าให้ กฟผ. เพียงรายเดียว